ครับผมวันนี้มีตัว1ดอก4จุดมารีวิวนะครับอีก 20% จะ1ดอกทองครับผม แข่งทั้งหมดนะครับ 7,000 นะครับตัวนี้คิวนะครับคิว120,000กว่าๆครับตาย 56,000 ครับผม มี point ในตัวอยู่ 116,000 นะครับผม point แสนกว่าครับ 110,000 cash เหลือในตัวอยู่ 2,864 ครับ28 บาทครับมาดูอาวุธครับ อาร์คถาวรครับหลักๆนี่อาร์คคิดครบนะครับอาร์คทอง7วันยังไม่ได้เปิดครับผม นี่ครับปืนเยอะใช้ได้ครับฟาร์มัสนี่ครับ ปืนแถมเยอะนะครับตัวนี้ มีอาร์ค GSL เหลืออยู่3วันยังไม่เปิดฟาร์มัสครับ1วันนี่ครับคิดถาวรครับ P90 นี่ครับสไนนะครับสไนเขียวบาเลตนะครับมีครบหมดนะครับตัวนี้สไนเขียวบาเลตครับ อันนี้ปืนแถมเยอะครับผม ยังไม่ได้เปิด นี่ครับสไนเขียวบาเลตนะครับ ซองนะครับผมซองควง ซองลายไม้นี่ครบหมดนะครับซองควงซองลายไม้ ส่วนพกนะครับพกโม่ก๊อกครบหมดครับอันนี้ปืนเกียนนะครับ ดูตัวละครครับมีเลือด132เหลืออยู่อย่างละ5วันนะครับเลือด132ครับ มาดูหน้ากากครับผมหน้ากากอันนี้ GS หน้ากาก GSL 3วันอันนี้หน้ากากแดง9วันยังไม่เปิดหน้ากากแดง3วันยังไม่ได้เปิดอันนี้หน้ากากขาว3วัน อันนี้หน้ากาก1วัน1วัน1วัน3วัน1วัน1วัน1วันหน้ากากปีศาจเหลืออยู่29วันนะครับผมหน้ากากปีศาจที่ใช้อยู่เหลือ29วันครับ อันนี้1วัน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 20วันครับหน้ากากนี้1วัน มาดู item ครับ item ครับเพิ่มมาสู่23วัน13วัน13วัน5วัน28วัน3ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น5ชิ้นครับ อุ้ย เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ มันเยอะนะครับ item เยอะพอดีข้ามไปนะครับ23วัน13วัน13วัน5วัน28วัน3ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น5ชิ้น2ชิ้น54ชิ้น6ชิ้น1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 ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น1ชิ้น1ชิ้น4ชิ้น4ชิ้น2ชิ้น1ชิ้นอันนี้8ชิ้นครับผม item หน้ากากเหลือเยอะมากครับตัวนี้ครบเลย ฉายานะครับผม ลั่นสไนวิ่งคุมนี่ครบหมดนะครับขาดแค่นี้ครับตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยัน step 2ครับเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดเลยครับผม